สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Kibkae อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเก๋มาอยู่ที่ห้างโพมนาดค่ะ ก็พิเศษสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็จัดในเรื่องของตัวมอเตอร์โชว์นะคะมินิมอเตอร์โชว์เนี่ยมีรถหรูหลากหลายแบรนด์ดังมาร่วมกิจกรรมเลยค่ะ ก็ซูบารุก็เช่นกันค่ะ เราก็นำตัวรถของเราเนี่ยมาโชว์กันที่นี่ แล้วก็มาร่วมกิจกรรมเพราะแจกแคมเปญฟรีๆไปเลยนะคะ หลายแคมเปญมากๆเลยค่ะ วันนี้รถเราที่นำมาโชว์เนี่ยมีทั้ง Subaru XV และ Subaru Forester ค่ะ ก็นะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยู่ย่านพอมนาดหรือรามอินทรานะคะ แวะเข้ามาชมบูธของพวกเราได้ค่ะ ก็จัดกิจกรรมจนถึงวันที่ 24 นี้นะคะ ก็เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจมาร่วมทดลองขับได้นะคะ พร้อมรับของที่ระลึกมากมายกับบูธซูบารุของเรานะคะ ก็แวะกันเข้ามาชมเยอะๆนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ Kibkae จะพาไปชมว่า Subaru Forester และ Subaru XV เนี่ยมีแคมเปญอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปชมรถกันค่ะ
เริ่มต้นกันที่รุ่นแรก Subaru XV สนุกไปกับทุกเส้นทางด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยระบบ EyeSight ราคาเริ่มต้นที่ 1,299,000 บาท ถ้าชอบความสปอร์ต เพิ่มเติมด้วยชุดแต่งรอบคัน ราคาที่ 1,389,000 บาทค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจ Subaru XV ยังมีโปรโมชั่นฟรีดอกเบี้ย 0% 4 ปี และยังแถมแพ็กเกจฟรีค่า maintenance ให้ 60,000 โลไปด้วยค่ะ ขอเชิญชวนลูกค้าที่สนใจ XV มารู้จักกับเทคโนโลยีหลักของ Subaru คือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบสมมาตร เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ Subaru Global Platform และเทคโนโลยีขับขี่ขั้นสูง EyeSight ที่ได้รับรางวัลการันตี เชิญชวนที่บูธได้ค่ะ อีกหนึ่งรุ่นที่ยอดนิยมของ Subaru คือ Subaru Forester เริ่มต้นที่ราคา 1,450,000 บาทค่ะ และก้าวข้ามความธรรมดาไปกับ Subaru Forester ด้วยชุดแต่ง GT ที่ออกแบบพิเศษ ราคาเริ่มต้นที่ 1,520,000 บาทค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจ เรามีรถจัดแสดงราคาพิเศษ หากสนใจ inbox สอบถามและโทรหา Kibkae ได้เลยค่ะ
เก๋ก็อยากจะขอเชิญชวนลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่สนใจในการทดลองขับซูบารุค่ะ เราจัดสนามให้ทดลองขับกันแล้วที่นี่นะคะ ที่โพมนาดลูกค้าท่านไหนที่สนใจมาติดต่อได้นะคะ ก็เรายินดีนะคะ ดูแลทุกๆท่านนะคะ ทุกๆ ครอบครัวนะคะ อย่างดีที่สุดเลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นไม่ต้องห่วงนะคะ Kibkae จัดให้แน่นอนเลยค่ะ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ